ช่วยตัวเองแล้วสิวขึ้นจริงไหมครับอาจารย์โทนี่ ต้องบอกเลยนะครับว่าการที่เราช่วยตัวเองโดยเฉพาะเด็กๆถูกไหมครับก็จะกระตุ้นการทำงานของระบบสืบพันธุ์และระบบสืบพันธุ์เราเนี่ยเราก็รู้กันอยู่ว่าเกี่ยวข้องกับระดับฮอร์โมนเพศชายนั่นเองเมื่อเราใช้งานเขาเยอะฮอร์โมนเพศชายเราเยอะความเป็นชายของเราการเจริญเติบโตในร่างกายเราก็จะดีขึ้นทำให้เกิดสิวขึ้นเราก็เลยเรียกตรงนี้ว่าสิววัยรุ่นมันเกี่ยวเนื่องกันหมดวนไปคำถามที่ว่าการที่เราช่วยตัวเองเกิดสิวขึ้นจริงไหมครับก็ต้องบอกว่าจริงบางกรณีไม่จริงบางกรณีเพราะว่าสิวมีสาเหตุมาจากหลายสาเหตุมากๆเดี๋ยวอาจารย์จะคุยเรื่องสิวที่มีสาเหตุมาจากฮอร์โมนเพศชายคือการช่วยตัวเองวิธีการน่ะไม่ต้องไปลดปริมาณการช่วยตัวเองเพราะว่าเป็นธรรมชาติเราปล่อยธรรมชาติเราเราจะทำไม่เป็นไรอาจารย์ไม่ได้ห้ามแต่อาจารย์จะแนะนำวิธีการว่าช่วยบรรเทาก็คือหนึ่งดื่มน้ำให้มากๆระหว่างวันน้ำจะช่วยสอง เราอย่าไปทานอาหารที่เป็นธาตุร้อนตอนที่สิวมันขึ้นเราทานอาหารธาตุเย็นธาตุเย็นธาตุร้อนอาหารเป็นยังไงไป search เอาได้ไปค้นคว้าเอานะในบนเว็บไป search ได้เลยนะครับสามนอนพักผ่อนให้เพียงพออย่าอดนอนสี่อย่าเครียดเพราะว่าเครียดเนี่ยมันยิ่งทำให้ฮอร์โมนปั่นป่วนไปหมดสำหรับน้องๆวัยรุ่นแค่นี้เองทำให้ได้นะครับโดยเฉพาะการกินสำคัญมากอย่าไปกินธาตุร้อนอาจารย์เน้นนิดนึงก่อนธาตุร้อนเนี่ยการกินซึ่งเป็นธาตุร้อนเลยคือความหวานและความเค็มเป็นไปได้เนี่ยช่วงนั้นอย่ากินหวานกินเค็มเราปล่อยตามธรรมชาติหวานบ้างเค็มบ้างนิดหน่อยแต่อย่าไปเติมให้เค็มเติมให้หวานแล้วสิวจะดีขึ้นทันทีแต่ไอ้เรื่องช่วยตัวเองตามธรรมชาติเราอย่าไปฝืนธรรมชาติโอเคนะครับแค่นี้เองก็ขอให้เข้าใจนะแล้วมีอะไรก็ถามอาจารย์ได้อาจารย์จะมาทำวิดีโอแบบนี้สอนให้นะครับครับสวัสดีครับ